ไม่รู้ต้องอยู่ทำไมคนเราเน๋ยวแม่งก็ตายแล้วเี๋ยวแม่งก็ไปสบายละแต่บอกตัวเองอย่าลายนะอย่าลายนะเพราะว่าพว่งนี้ ต้องว่าพระเจ้ายินดีก็เชิญให้มึงไปตายไปถ้าเกิดมึงอยู่ละไอ้ใครถ้าโตยังคิดได้แคน่นี้พ่อแม่มคงสบายใจก็พอชีวิตกูมีค่าดีกว่าค้าเติมปหยิบแขนถ,ถ้าเกิดมึทงทำอย่าหยุดนะมึงต้องลงซ้ำไปอีกแผลค r y out j a มึงก็อยากตายต่อให้กูได้อตอนและวจ y a g a i แล้ว <Die again. S 2> ลมึงไม่เคยสงสารพ่อแม่ที่เลี้ยงมาเป็นแสนหรอแล้วผมจะตายหรือเปล่า ไปจะตายหรือเปล่าถ้าเกิดเอาเชือกไปรัดที่คอยตัวเองจะตายหรือเปล่าเลือกให้เจ้าให้อยู่ต่อให้เจ้าอีอยากให้หายใจแต่ว่าถ้าทีพเ์ไปอี้ไปแล้วตันนั้นมันคงจะสายไ <c oughs> ชีวิตของเราจะเป็นยังไงชายก็ตายอยู่ดี 我都到太阳一样 เดี๋ยวกูก็นอนละถ้าเกิดกูกีดลงไปแล้วไม่ต้องตามมาปลุกนะถ้าเกิดกูกีดลงไปเดี๋ยวกูก็นอนไม่ตื่นละถ้าเกิดกูกีดลงไปกูแขกอยู่กับพระเจ้ากูเลยจะกีดลงไปแล้วกูไม่รู้ว่ากูคนอยู่เพื่ออะไรทั้งที่ไม่ค่อยมีคนสนใจแลอกูไม่ได้เป็นเพื่อนกับใครแล้วกูจะเชื่อทำไมอืมแล้วคนอย่างกูคนเลือกอะไรกูควรจะมีชีวิตหรือว่าจริงๆกูควรจะตายวะใครเอา e จ h ว่าในความไม่จริงคนจะตายตั้งนานละจดแก่ไอคนนี้เหี้ยแบบกูไม่มีใครต้องการมั้งแล้วผมจะตายหรือเปล่าคิดไปจะตายหรือเปล่าถ้าเกิดเอาเชือกมิลัทที่คอยต,อตเองจะตายหรือเปล่าเรื่อเพื่อเจ้าให้อยู่ต่อเพื่อเจ้าีอยากให้หายใจแต่ว่าถ้าที้เบี้ีไปแล้ววันนั้นมันคงจะสายคือไฟ